สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอออยากจะถามว่าขาวอมชมพูหรือเปล่าเธออะ
ก็ขาวก็น่าจะนะ คิดว่าน่าจะแหละ
ก็แล้วแต่คนมองอ่ะ
ขาวอมชมพูนะ
แน่นอนต้องขาวอมชมพูอยู่แล้ว
ไม่ค่ะขาวเหลือง
แล้วแต่วัน บางวันก็ชมพู บางวันก็ขาวอย่างเดียว
ตอนเนี้ยของพี่นะฮะยังแบบขาวอมชมพูอยู่ปะ
ตลอดตลอดอะค่ะ
แล้วมีคนเคยบอกไหมว่าเริ่มดำแล้วอะเริ่มไม่ขาวแล้ว
ก็ก็ก็ไม่ดำนะ
ใครจะบอกว่าดำล่ะ
เป็นความลับแล้วกัน
น้ำกับเพื่อนแล้วเพื่อนก็บอกว่าเราขาวสุดนะ
วันหลังขอแจมวงด้วยได้ป่ะจริงแล้วเราไม่ใช่ผู้ชายเราเป็นเพื่อนสาวได้นะ
ไม่ค่อยนะคะ
หมายถึงอะไรรู้อ่ะเนี่ยที่หมายถึงนี่หมายถึงว่าผิวหน้าขาวชมพูหรือเปล่า
ไม่ค่อยขาวนะ ไม่อมชมพูด้วย
อ้าวแล้วตะกี้บอกของตัวเองขาวชมพู พี่ชอบแบบขาวอมชมพูป่ะ
อ๋อชอบครับผมถ้าหน้าอมชมพูขาวสวยไหมเนี่ย
หมายถึงหน้าจริงๆนะไม่ใช่หน้าอกนะ
หน้าจริงๆครับ
หน้าอกดูด้วยไหม
ใช่
มีคนมาบอกว่าเธอหน้าเริ่มไม่ไหวหน้าแย่หน้าแย่แล้วเนี่ยจะทำไงอ่ะ
ตบตบคนที่พูดแม่งเลย
คนที่พูดเลยเหรอเออนี่ผมไม่ได้พูดนะฮะนี่
หลายคนถามว่า
โทษทีนะ เคยหน้าหมองคล้ำหน้าอะไรไหมฮะ
อุ้ยประจำเลย
แฟนเคยทักไหมว่าทำไมหน้าเราเริ่มดูหมองคล้ำ
ทักแต่แก่แก่แก่
แก่ขึ้นเหรอวันหนึ่งเราตื่นมาแล้วเราหน้าหมองคล้ำเป็นปื้ดเป็นฝ้าเป็นฝ้าเป็นกาเนี่ยจะอุทานกับกระจกว่าอะไร
เฮียแต่งหน้าด่วน
โอ้ my god
ชิวออกไป
กรี๊ดก่อนเลยค่ะปัญหาทั่วไปอยู่แล้วพี่พี่มีไหม
มี
เออเห็นไหมมีไหมมีมีกัน
แต่ว่ายังไม่มีแฟน ถ้าเกิดว่าความหมองคล้ำเนี่ยมันอยู่ตรงหน้าเนี่ยเราอยากจะบอกอะไรความหมองคล้ำไหม
ฉันอยากขาว
หมองไปป้า
มึงไปเถอะ
ไปไกล
ๆหายเร็วๆนะขาวนะจ๊ะ
ครับผมคนวัยทำงานอย่างเราเนี่ยนะฮะมักมีปัญหาร้อยแปดที่มากกว่าสิวไม่ว่าจะเป็นฝ้ากระรอยหมองคล้ำรอยด่างดำรอยตีนกาโอ้โหปัญหาเนี่ยก็เยอะแยะมากมายเลยนะฮะแต่ว่าใครจะมีวิธีจัดการให้มันดีกว่ากันนั้นวิธีไหนที่มันจะ work เอาเป็นว่าเราไปรู้จักกับฮีโร่ที่ทำให้หน้าของคุณเนี่ยนะครับขาวอมชมพูกันเลยดีกว่าครับไป
วันนี้มาคนเดียวเหรอครับ
เดี๋ยวเพื่อนตามมาค่ะมาอ่านหนังสือสอบ
วิชา bio ใช่ไหมครับ
รู้ได้ไงคะ
อ๋อพอดีผมเห็นชีต Homeostasis วางเอาไว้อยู่
อ๋อค่ะ
Homeostasis เป็นเรื่องสมดุลของเซลล์ วิธีการก็คือให้เซลล์มันคุยกันได้ แต่ผมว่าเซลล์มันก็เหมือนคนนะ พวกเดียวกันมันก็คุยกัน รักกันได้มันก็รักกัน มีใครมาทำร้ายมันก็ช่วยกัน
ฟังดูคุ้นๆจัง
เมื่อเซลล์ผิวถูกทำร้าย Homeostasis จะเป็นฮีโร่ที่ช่วยดูแลดุลยภาพของเซลล์ผิว ปกป้อง ไม่ให้ปัญหาเข้ามาทำร้ายผิวสวย ส่งเสริมสุขภาพผิวให้ดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง ฟื้นฟูเซลล์ผิวเสียให้กลับมาสดใส แก้ไขเซลล์ผิวที่เสื่อมสภาพให้กลับคืนสู่ดุลยภาพดังเดิม นี่แหละครับฮีโร่ทั้ง สี่ มิติในการดูแลเซลล์ผิวแบบ Homeostasis จากคราวที่แล้วเมื่อเซลล์ผิวเสียสมดุลเกิดปัญหาโน่นนี่ จนทำให้ปัญหาผิวต่างๆตามมา และที่เห็นได้ชัดคือสภาพผิวที่หมองคล้ำลง เราจึงจำเป็นต้องเร่งรักษาสภาพผิวไว้ ไม่ให้ปัญหาเพิ่มมากขึ้น ซึ่งเราเรียกนวัตกรรมนี้ว่า Homeostatic Approach วิธีการก็คือทำให้เซลล์กลับมาคุยกันรู้เรื่อง เข้าอกเข้าใจ และทำงานร่วมกันเป็นปกติอีกครั้ง โดยมีเคล็ดลับเป็นผลิตภัณฑ์ ซึ่งจะเข้าไปปรับสมดุลที่ลงลึกถึงระดับเซลล์ผิวกันเลยทีเดียว หลักการง่ายๆเป็นอย่างนี้ครับ อย่างที่บอกเซลล์มันก็เหมือนกับคนนั่นแหละ คนเป็นแฟนกัน พอมีปัญหาพูดคุยไม่เข้าใจกัน มันก็ต้องมีง้อกันบ้าง ซึ่งอาจจะใช้ดอกไม้สักช่อเพื่อขอคืนดี แต่สำหรับเซลล์ผิวแล้ว การปรับความเข้าใจกัน เราจะใช้ผลิตภัณฑ์ที่เหมาะกับเซลล์นั้นๆ เข้าไปคืนดุลยภาพให้กับเซลล์ผิว ย้ำนะครับว่าไม่ใช่ยา จึงปลอดภัยไร้ผลข้างเคียง ซึ่งผลิตภัณฑ์นี้จะเป็น coat blocker ช่วยสกัดขัดขวางไม่ให้สิ่งแปลกปลอม เช่นแสงแดด มลภาวะ ฮอร์โมน สารเคมีและยา เข้าไปกระตุ้นทำให้เซลล์ผิวทำงานผิดปกติ จนเกิดปัญหาผิวพรรณร้อยแปดตามมา ทั้งนี้ยังมีกระบวนการ Coat Booster ที่ช่วยส่งเสริมปัจจัยที่เป็นผลดีต่อสุขภาพผิวทำให้เซลล์ผิวกลับมาทำงานได้ตามปกติ และกลับคืนสู่ดุลยภาพที่ดีอีกครั้ง พูดง่ายๆก็คือ Homeostatic Approach จะเป็นนวัตกรรมที่ช่วยปกป้อง ส่งเสริม ฟื้นฟู และแก้ไข ปรับดุลยภาพเซลล์ผิวของเพื่อนๆ ให้กลับมาขาวอมชมพู ดูสุขภาพดีปิ๊งวิ้งทั้งภายนอกและภายในกันเลยล่ะครับ เห็นไหมล่ะ จะเป็นใครก็มีผิวขาวอมชมพู ดูสุขภาพผิวดีกันทั่วหน้า ตอนต่อไปเรามาดูกันว่า คนที่เริ่มมีอายุมากขึ้นตามวัย จะมีวิธีคงดุลยภาพผิวใสไปตราบนานเท่านานได้อย่างไร และเช่นเคยครับ น้องๆสามารถดูแลผิวหน้าได้ตั้งแต่เนิ่นๆ แค่ไปที่ราชเทวีคลินิก เพราะเรามีกลุ่มผลิตภัณฑ์ที่หลากหลาย เหมาะกับปัญหาผิวของน้องๆทุกรูปแบบ และอย่าลืมนะครับว่าเราควรดูแลเซลล์ผิวด้วยหลักการ Homeostasis เพื่อให้เหล่าเซลล์ผิวของเราอยู่ดีมีสุขและสุขภาพดีอย่างยั่งยืน
แล้วเราเช็คได้ยังไงว่าเราขาวอมชมพู
ก็เอากระจกส่อง
เอากระจกส่อง
ใช่แบบนี้เลย
ส่องแบบว่าต่ำแบบไปเลยเหรอ
ใช่ค่ะ จะได้แบบเห็นทุกมุมไง เป็นคนที่สวยมุมเสย
กล้องต่ำเสยครับ มีแบบว่าอะไรจะให้ทำให้ดูขาวอมชมพูเนี่ยแลกกับอะไรบางอย่างได้ไหมคุณทำอะไรได้บ้าง
ผมเต้นบีบอยได้ครับ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน กูล้อเล่นเต้นจริงเหรอเนี่ยติ๊กตอกติ๊กตอกเฮ้ยใช่ด้วยติ๊กตอกติ๊กตอก
น่าใช้ค่ะ ต้องลองนะ ราชเทวีคลินิก
สวยครบทุกองศาที่ราชเทวีคลินิก